เต่าแดง สวัสดีครับผมช่วงเต่าแดงแสดงของวันนี้พบโจเต่าแดงมาครับใครที่กำลังมองหาตู้แอมป์กีตาร์โปร่งสักตัวนะหน้าตาดีๆนะเสียบไมค์ร้องเพลงเล่นกีตาร์พร้อมกันเอฟเฟกต์ครบครันออก ดี ไอ ได้นะเน้นไว้ใช้งานพวกแบบอ่าเวทีหรือร้านเหล้าอะไรอย่างงี้หรือปาร์ตี้ที่บ้านนะฮะโอ้โหเล่นกันฟินๆนะกำลังขับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าวัตต์ถ้าตั้งงบไว้ไม่เกินหมื่นนี่ต้องดูตัวนี้เลยขอเน้นย้ำเลยทั้งหน้าตาดีกำลังขับขนาดนี้ราคาไม่เกินหมื่นหายากสุดละในตลาดนะฮะถ้ากำลังมองหาอยู่นะครับพี่โจขอได้เลยต้องดูคลิปนี้เลยฮะเพราะวันนี้พี่โจจะมารีวิวตู้แอมป์กีตาร์โปร่งยี่ห้อ Bullet AC หนึ่งร้อย ดูสีซะก่อนแบบไม้วินเทจเลยนะฮะมีสองสีให้เลือกอีกมีสีขาวครีมและสีไม้เดี๋ยวไปฟังเสียงเลยก่อนเฮ้ยมันแจ๋วยังไงแล้วเสียงมันใสขนาดไหนนะเอฟเฟกต์มันมีอะไรบ้างนะไปฟังกันไหมไปดีกว่าครับไป โอเคฮะตอนนี้ฮะเราอยู่กับ Bullet AC หนึ่งร้อย กันแล้วฮะเรากำลังทดลองเสียงแล้วเรามาปรับดูมีเอฟเฟกต์อะไรบ้างหน้าตาขนาดเป็นไงมาเลยมา พร้อมๆกันเลยนะฮะตอนนี้ครับกำลังขับหกสิบห้าวัตต์ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าวัตต์โอ้เล่นออก stage ได้อย่างแน่นอนห้องซ้อมนี้ได้อย่างแน่นอนเลยนะผมดอกลำโพงเนี่ยขนาด หกจุดห้า นิ้วสำหรับดอกลำโพงที่เป็นอ่าย่านเบสนะครับแล้วก็ย่านแหลมคือหนึ่งนิ้วครับก็จะมีสองดอกมีเล็กกับใหญ่นะครับผมมาดูขนาดของตรงนี้ความกว้างของตัวนี้ สี่สิบสี่จุดห้า เซนนะครับผมความสูงนี่ สามสิบเก้า เซนนะความลึกเนี่ย ยี่สิบหก เซนเองนะน้ำหนัก สิบห้า กิโลกรัมเดี๋ยวลองยกให้ดูเลยนี่นี่ดูหน้าผมด้วย ก็ประมาณหนึ่งนะผู้ชายของเรายกได้อยู่ละไม่ต้องห่วงเลยนะฮะสีก็จะมีสีอ่าขาวครีมนะฮะแล้วตรงเหล็กเนี่ยด้านมุมเนี่ยกันชนเนี่ยคือสีเขียวนะแล้วก็มีสีน้ำตาลกันชนสีดำว้า ด้านหน้านี่ยี่ห้อ Bullet สวยงามฮะแล้วก็มีนี่เหมือนเป็นสารสารนะฮะเรียกว่าอะไรไม่รู้นะแต่ดูแบบคลาสสิกมากสวยมากนะหูหิ้วนี่ เอาหูหิ้วไหมหูหิ้วนี่หนานะ ถ้าไม่หนาเนี่ย ก็บาง <laughs> หนาเนี่ยดีเลยเพราะว่าแอมหนักๆเนี่ยมันจะขาดได้นี่จับมือเนี่ยจะได้ไม่เจ็บมือด้วยนะฮะโดนใจมากนะแล้วเนื้อนี่ก็จะเป็นแบบไม่เรียบนะเรียกว่ามีลายสวยงามนะครับผมนะเรียกว่าธรรมชาติทีเดียวเลยเออ มาดูแผงหน้าปัดกันไหมเฮ้ยมันปรับอะไรยังไงแล้วมันใช้อะไรอะไรได้บ้างเนี่ยเริ่มงงละเริ่มพูดงงละนะฮะมาเลยดีกว่านะฮะแบ่งง่ายๆเลยนี่คือหน้าปัดของเขานะครับผมนะฝั่งเนี่ยคือ channel ของกีตาร์นี่กีตาร์เสียบตรงนี้นะครับฝั่งเนี่ย channel ของไมโครโฟนเฮ้ยอะไรไมโครโฟนไมโครโฟนนี่ไงไว้ร้องไงก็คือเล่นกีตาร์กับร้องเพลงได้พร้อมๆกันเลยนะฮะอ่าแล้ว master นะครับก็คืออ่าควบคุมรวมหมดเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปทีละขั้นไม่ต้องห่วงมา มา channel แรกภาคกีตาร์ดีกว่าปุ่มแรกครับไม่ใช่ปุ่มสิรูรูแรกกีตาร์ก็คือเอาสายแจ็คเสียบกีตาร์เสียบเข้าไปแค่นี้ง่ายๆครับต่อมาเลย fade ครับเวลากีตาร์เราหอนเนี่ยมันจะน่ารำคาญมากเรามีปุ่ม fade มันจะเกา fade ปุ๊บนะฮะเสียงหอนก็จะลดลงเลยอ่าสบายหูเล่นได้ราบรื่นปุ่มแรกมาต่อไป ปุ่ม gain ปุ่ม gain นี่คือเพิ่มความดัง แต่เปิดมากๆมันก็จะแตกนะอันนี้เป็นเรื่องปกติของปุ่ม gain อยู่ละเราต้องอ่าหาความพอดีครับเราได้ประมาณนึงนะถ้าเราอยากดังอีกเราต้องไปปรับที่ master นะครับผมก็จะประมาณนี้นะ master คือปุ่มนี้คือปุ่มความดังรวมนะฮะอ่ามาทีเด็ดของเขาอีกครับสามปุ่มนี้ อี คิว มาครบสามย่าน low mid high นะฮะ low คือย่านเบสครับ middle ย่านกลางฮะให้เสียงมันหนาขึ้นนะฮะแล้วก็ย่าน high ย่านแหลมเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับสักปุ่มหนึ่งเพราะว่า อี คิว เนี่ยมันอยู่ที่กีตาร์แต่ละตัวด้วยนะฮะบางตัวอ่ะแหลมเยอะละลดหน่อยปรับทุ้มเพิ่มอะไรเงี้ยมันแล้วแต่ตัวนะฮะก็ลองใช้หูฟังดูเดี๋ยวพี่โจลองปรับสักปุ่มหนึ่งจะได้รู้ว่าเฮ้ยปุ่มเนี่ยมันมีความแตกต่างไหมปรับเยอะขนาดไหนถึงจะแตกต่างอ่ะ low ก่อนเลย low อ่ะเก้าโมงเช้านะฮะมา บ่ายสามเลย อ่า อ่ะมีความทุ้มมาเลยมะ โอ้โหเสียงตัวนี้ใสจริงผมชอบเสียงแอมตัวนี้มากเลยราคาถูกเสียงดีผมไปเลยนะโอเคนี่ฮะ reverb reverb คืออะไร รี reverb คือเอฟเฟกต์ก้องๆครับเสียงก้องๆนะ เดี๋ยวลองปิดดู เงียบเลย ผมขออนุญาตเปิด reverb ประมาณสิบโมงเว้ย มา อ่าเหมือนเราร้องเพลงในห้องน้ำครับเสียงมันจะแบบสะท้อนสะท้อนแล้วเสียงมันจะแบบฟังได้ไม่แข็ง อ่าอันนี้ก็แล้วแต่ชอบอย่าเปิดเยอะถ้าเปิดเยอะนี่นี่เป็นงี้เลย เหมือนเล่นอยู่ในโอ่งอะ <laughs> เปิดประมาณนึงอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนต่อมาครับคอรัสเอ้ยเป็นเอฟเฟกต์คอรัสอีกคือใช้เสียงหวานๆนะฮะมามันจะมีไมค์กับ trig นั่นเองครับเห็นบ้างมีไมค์กับ trig นะฮะลองไมค์ก่อนไหม อ่ะลองไมค์ดูเป็นไง เห็นไหมเสียงจะหวาน อยากได้มากได้น้อยเนี่ยก็ลองปรับดูครับ ช่วงไมค์กับ trig เนี่ยก็ปรับได้ว่าอยากได้น้อยได้มาก มาดู trig กันไหม trig เป็นไง อ่า เสียงคอรัสก็จะมาเยอะกว่า อ่า ประมาณนี้ นี่ครับคือ channel ภาคของกีตาร์โปร่งนั่นเองก็จะประมาณนี้เรียกว่าผมว่าครบแล้วแหละกีตาร์โปร่งมีเอฟเฟกต์มี อี คิว ครบ โอ้โห ไม่ต้องไปหาเอฟเฟกต์ต่อละ โดนมาภาคไมค์บ้าง ภาคเนี่ย ยากสำหรับผมมากผมร้องเพลง โอ้โหห่วยมาก แต่ว่าจะสู้ครับนะ นี่ฮะ เสียบแจ็คไมค์ละ ไมค์เราต่อเรียบร้อยละ อ่า นะฮะ เสียบแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ นั่นเองนะ เป็นมาตรฐานไปละ ปุ่มแรกคือ gain ก็คือความดังของไมค์นั่นเองนะฮะ ก็ปรับให้พอดีอย่าปรับเยอะ เดี๋ยวขออนุญาต อ่า ลองมั่วๆดู อ่า นี่คือเสียงของ อ่า ไมค์ผ่านแอมป์ตัวนี้นะครับผม อ่า นะฮะ มาดูภาค อี คิว กันบ้าง อี คิว เนี่ยก็จะมี low กับ high นะครับผมนะ ก็คือทุ้มกับแหลมนั่นเอง ภาค middle ไม่มี ถ้ากีตาร์มันจะมีนะฮะ ก็ขออนุญาตไม่ปรับไปกัน แล้วก็มี reverb ครับ reverb นี่ โอ้โห ผมว่าต้องมี อ่ะเดี๋ยวดู ดูผมพูด สวัสดีครับ อ่ะสักสิบโมง สวัสดีครับ นักเรียนทุกคน ผู้ปกครองทุกคน อ่า เป็นไง เหมือนครูไหม เสียงจะก้องๆนะ ก็เราก็เสียงก็จะไม่แข็งเกินไป ก็แล้วแต่ชอบประมาณนี้นะ ส่วน master นะ ก็คือ อ่า ความดังของไมค์และกีตาร์ อ่า สมมตินี้ดังไม่พอ ปรับ master เลยนะฮะ อ่า เห็นมาดังขึ้นละ แต่ก่อนที่ปรับ master อย่างแรกเราต้องปรับเสียงกีตาร์เสียงไมค์ให้ balance ก่อน ไม่ใช่เสียงกีตาร์ดังไป เสียงไมค์เบาไป อันนี้ อ่ะ ผมเสริมประมาณ basic พอสมควรเลยนะฮะ <laughs> กลัว กลัวบางคนมือใหม่ไม่รู้นะฮะสำหรับการซื้อแอมป์ก็ประมาณนี้ ส่วนด้านหลังเนี่ย เขาบอกว่า อ่า เสียบเปิดเพลงได้ด้วยนะจากมือถือนี่สายแจ็ค สามจุดห้า เสียบได้ หรือเป็นสายแจ็คกีตาร์ก็เสียบได้ เรียกว่าโอเคเลย แล้วก็เสียงนี้ โอ้โห เรียกว่าฟังได้ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะฮะ ตอนนี้นะฮะพี่โจเสียบเปิดเพลงที่รู aux input เรียบร้อยแล้ว แล้วเสียบนี้แอบฟังแล้วประทับใจมากๆเลยนะ นี่สำหรับแบบ โอ้โห แบบปาร์ตี้อยู่บ้านก่อนที่แบบนักดนตรีจะเซตเลยเราเปิดเพลงง่ายๆเลยฮะ แล้วก็มีรู สามจุดห้า ต่อมือถือได้เลยง่ายๆ มาฟังคุณภาพของเสียงของตัวนี้อ่ะ มา เอา
มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาวท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคืนเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่น
เอา เป็นไง โอ้นึกถึงบรรยากาศแบบปาร์ตี้เลยนะฮะหรือว่าร้านเหล้ากำลังเปิดเพลงนะ คุณภาพได้เลย
อยากอยู่ดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีคงหมดเวลาของฉันอยากจะอยู่กับเธออีกนานนานนานแต่ก็คงต้องลาพร้อมใจที่ไว้วันแต่ใจของฉันบอก
เสียงที่ได้ยินเนี่ย พี่โจ อ่า ใช้รู line out นั่นเองครับ นี่ line out นี่สามารถไปต่อกับมิกเซอร์ได้เลยนะฮะ เวลาเล่นร้าน หรือว่าไปต่อ sound card เวลาอัดกีตาร์ อ่า อัดซิงเกิล อัด demo อะไรก็จะประมาณนี้นะฮะ อ่า ส่วนอยากฟังแม้ว่าเสียงกีตาร์กับเสียงร้องมันจะ balance ไง เดี๋ยวเราเชิญแขกผู้มีเกียรติฮะ คือพี่ บี เอ็ม นั่นเองฮะ เดี๋ยวจะมีคลิปหนึ่งต่อจากนี้แหละนะ เดี๋ยวลองไปฟังดูว่าเป็นไง
Yeah, yeah, no. นั่งมองดูตัวเราเองนั่งฟังเพลงประจำตัวเราฟังแต่เพลงคนข้างล่างทุกวัน ได้แต่แงนมองไปวันๆก็รู้ว่าคงจะไม่มีวันที่เธอนั้นจะมองเห็นกันสักที เธอนั้นสูงเกินจะไฟอยู่ห่างไกลจากคนอย่างฉัน ก็รู้ดีว่าไม่มีวันแต่จะทำยังไงก็ไม่หยุดรักเธอ ก็เรานั้นมันคนละฉันจะทำเช่นไรให้มองเห็นกันก็เธอนั้นอยู่คนละฉันได้แต่แงนมองขึ้นไป Yeah no.
ถ้าพูดถึงเรื่องเสียงของตัวนี้นะพี่โจคิดว่า โอ้โห มันเป็นแอมป์กำลังขับประมาณเนี้ยมันฟังสบายอยู่ละมันฟังแบบ ไม่อั้นอ่ะ แล้วมันใสด้วย ชอบเมื่อกี้ไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์นะโอ้โหลองเปิดเลย เอาเป็นว่าโดนเลยดีกว่าเรื่องเสียงน่ะลองต้องมาลองดูพี่โจว่าโดนนะฮะอ่ะพูดถึงเรื่องอะไรบ้างดีกว่าเรื่องงานประกอบไหมงานประกอบราคานี้ผมว่าพี่โจให้ผ่านเลยถ้าเต็มห้าเอาไป สี่จุดห้า เลยโดนใจมากนะฮะพูดถึงจุดเด่นของตัว อ่า เอ ซี หนึ่งร้อย กันบ้างไหมนะฮะหนึ่งเลยฮะกำลังขับขนาดนี้ หน้าตาดีขนาดนี้ โอ้โหเสียบไมค์เอฟเฟกต์พร้อมเพียง อี คิว ครบอันนี้โคตรจะคุ้มเลยจุดเด่นของเขาเนี่ยรวมๆเลยดีกว่าเสียงดีอ่ะยอมรับเลยหน้าตาดีเนี่ยครับจุดเด่นของเขาอ่ะถ้าถามว่าผมชอบส่วนไหนของยี่ห้อนี้รุ่นนี้นะหนึ่งคือความคุ้มค่าที่เขาให้นี่เองก็คือย้ำกันอีกทีนั่นแหละครับตัวนี้หน้าตาดีอีกโอ้ยนะ ถ้าถามว่าตัวเนี้ยเหมาะสำหรับใครเลยหนึ่งเลยมือกีตาร์อยากไปเล่นร้าน นะฮะอยากแบกแอมไปอย่างงี้หรือว่าลงห้องซ้อมหรือปาร์ตี้ที่บ้านอะไรอย่างงี้นะฮะหรือเจ้าของห้องซ้อมเจ้าของร้านเหล้าเงี้ยอ่ะผมพูดรวมๆนะก็จะประมาณนี้ตัวนี้เป็นทางเลือกครับเพราะราคาไม่แพงหน้าตาดีด้วยและเสียงดีด้วยนะฮะออกเสียบกับมิกเซอร์ได้อีกต่างหากอ่าเรียกว่าฟังก์ชันครบครันสองครับมือกีตาร์ที่อยากอัดสตูดิโอ ที่บ้านอย่างผมเนี้ยอัดที่บ้านเงี้ย อัด demo อัดรีวิวนี่แอมตัวนี้ผมว่าเอาอยู่เลยผมว่าผมจะซื้อตัวนี้ไว้ที่ที่ร้านเลยของผมเองนะ ก็คือเอาไว้อัดกีตาร์โปร่งเนี่ยเสียงดีจริงนะฮะผมว่าคลิปกีตาร์โปร่งรีวิวผมนี่เด็ดแน่นอน <laughs> พูดเรื่องส่วนตัวหน่อยแล้วกันนะก็ตอนนี้เผื่อแบบว่าจะได้แบบยกตัวอย่างได้เห็นภาพชัดๆนะก็ถ้าถูกใจดีนี่นะก็สามารถแวะมาลองที่ร้านเต่าแดงอยู่นครปฐมนะแต่ถ้าหากไม่สะดวกมารับเองนะทางเรายินดีจะส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะฮะตัวนี้ราคา เก้ พันเก้าร้อย บาท ราคาณวันนี้นะ นี่คือราคาลดให้พิเศษละ ของแถมตรงนี้ต้องลองทักเข้ามาดูนะฮะ ที่ ไลน์ Official เต่าแดงตามด้านล่างนี้หรือเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะ มีคำถามสงสัยอะไรทักเข้ามานะครับ จะมีแอดมินพี่เต่าคอยช่วยเหลืออยู่ละ ไม่ต้องห่วงพี่เต่าใจดีอยู่แล้วนะฮะ อยากดูรูปภาพใกล้ๆนะ ก็ไปที่เว็บไซต์เต่าแดง มิวสิก ดอท คอม ได้เลยนะฮะ ย้ำไงทีครับการซ้อมเป็นหน้าที่ของคุณแต่เครื่องดนตรีเป็นหน้าที่ของเต่าแดงลาแล้วครับกับ Bullet AC หนึ่งร้อย โดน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  นะไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอเด็ดเกี่ยวกับเรื่องดนตรีมันๆสไตล์เต่าแดงนะผมพี่โจขอแนะนำเลยกดปุ่ม Subscribe ด้านข้างนี้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอมันๆจากเต่าแดงนะผมโอเคนะครับวายแล้วครับ กดเลยครับเอานิ้วกดเลยร็อกกา